เรามาดูที่นวดเท้านะครับ ตัวนี้ก็จะมี 4 โหมดให้ใช้งานนะครับ นี่ตอนนี้เขาก็กำลังนวดนะครับเขาจะมีนวดฝ่าเท้านวดน่อง แล้วก็ตรงฝ่าเท้าเขานะครับ ใต้เท้าเราเขาจะมีเป็นจุดสำหรับกดจุดเราอยู่นะครับ ใต้ฝ่าเท้าเนี่ย ตอนนี้เนี่ยใต้ฝ่าเท้าเขาจะมีเป็นจุดนะครับ เนี่ยจะเป็นจุดอยู่ตามฝ่าเท้านะครับ ตัวนี้ข้างนอกก็สามารถถอดซักได้นะครับ ตัวนี้พ่อค้าเปลี่ยนอะแดปเตอร์สามารถเสียบไฟบ้านเราได้เลยนะครับ นี่เขาก็จะมี 4 โหมดให้ใช้งานนะครับ นี่นะครับ เวลาเราหยุดนะครับ เราจะใช้งานเราก็ กดค้าง 1นะครับ นี่ ปรับระดับได้ 2 ระดับนะครับ มีรอยเปื้อนตรงนี้หน่อยหนึ่งนิดนึงนะครับ จับ อันนี้เราปิดไว้ก่อน นี่นะครับก็รอยเปื้อนตรงนี้หน่อยหนึ่ง ด้านหลังก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเปิด ตัว เราต้องกดนะครับ กดค้างไว้ กดค้างให้นะครับ ดูเขาทำการทำงานนะครับ แล้วก็นี่คืออีกด้านหนึ่งด้านนี้จะมีตำหนิตรงนี้นะครับ เป็นรอยขาดนะครับ แต่ไม่มีผลในการใช้งานนะครับ เป็นระบบถุงลมนะครับ ตัวนี้ เป็นถุงลม ในการบีบนวดนะครับ ใต้เท้าเขาจะมีไอตัวที่กดจุดอยู่นะครับ นี่ตอนนี้เขากำลังนวดเห็นไหมครับ นี่เขาก็บีบแล้วนะครับ บีบจนแน่นนั่นแหละครับเนี่ย บีบจนแน่น เดี๋ยวเรา มาลองดูฝ่าเท้าจะให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราปิดก่อนนะครับ ปิดให้เขาคลายตัวนะครับ จะให้ดูตรงฝ่าเท้านี่นะครับ นี่ตรงฝ่าเท้านี่เขาจะมีปุ่ม เขาจะมีถุงลมนะครับ แล้วก็เป็นปุ่ม ตรงนี้ 2 ปุ่มนะครับ ข้างในอีก 2 ปุ่ม นะครับ ทั้งหมด 4 ปุ่มนะครับ ในการกดจุดเรา โอ้ไม่ใช่ 4 สิ 2 4 6 มีทั้งหมด6นะครับ 6 ปุ่มในการกดฝ่าเท้านะครับ เขาก็จะบีบน่อง บีบฝ่าเท้า บีบนิ้วเท้านะครับของเรา นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ